สมุนไพรใช้เยียวยาอาการเลือดกำเดาไหลนะครับหนึ่งก็คือใบพลูให้คุณนำใบพลูมาหนึ่งใบแล้วก็ม้วนให้เหมือนกับม้วนบุหรี่จากนั้นก็ขยี้ปลายข้างหนึ่งแล้วก็นำส่วนที่ขยี้สอดเข้าไปในรูจมูกที่เลือดกำเดาไหลทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลือดกำเดาจะหยุดไหลเพราะใบพลูมีสรรพคุณในการสมานแผลได้ดีนั่นเองนะครับสองก็คือน้ำมะนาวบีบน้ำมะนาวครึ่งลูกผสมกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้วจากนั้นก็เติมเกลือครึ่งช้อนชาและน้ำตาลไม่ขัดขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะชงดื่มวันละแก้วก่อนอาหารวิตามินซีจะช่วยแก้อาการเลือดออกตามไรฟันลักปิดลักเปิดและก็เลือดกำเดาไหลได้ด้วยนะครับ สามก็คือรากต้นข้าวใช้รากต้นข้าวที่เกี่ยวแล้วหนึ่งต้นถอนตั้งแต่รากขึ้นไปประมาณหนึ่งคืบล้างให้สะอาดต้มกับน้ำหนึ่งลิตรจนเดือดกรองด้วยผ้าขาวบางเอาแต่น้ำดื่มครั้งละหนึ่งแก้วก่อนอาหารเช้าเย็นจะช่วยห้ามเลือดกำเดาไหลได้ด้วยนะครับผม สี่ก็คือรากต้นฝรั่งใช้รากต้นฝรั่งหนึ่งกำมือล้างให้สะอาดต้มกับน้ำหนึ่งลิตรจนเดือดกรองเอาแต่น้ำดื่มครั้งละหนึ่งแก้วก่อนอาหารเช้าเย็นนั่นเองครับ ห้าก็คือรากหัวไชเท้าโดยใช้รากหัวไชเท้าหนักประมาณสิบห้ากรัมล้างน้ำให้สะอาดต้มหรือคั้นเอาแต่น้ำจากนั้นก็ใช้น้ำที่คั้นได้หยอดเข้าทางจมูกทางที่มีเลือดไหลออก หนึ่งถึงสอง หยดหัวไชเท้ามีสรรพคุณสมานแผลและก็ห้ามเลือดนั่นเองนะครับ หกก็คือรากไพลใช้รากไพลเจ็ดรากล้างน้ำให้สะอาดตำให้ละเอียดหลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าสามหยดขยี้ให้เข้ากันกรองเอาแต่น้ำหยอดน้ำรากไพลในรูจมูกข้างที่เลือดไหลไพลมีสรรพคุณช่วยแก้เลือดกำเดาไหลและก็ฆ่าเชื้อได้นะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือสมุนไพรช่วยลดไขมันในเลือดซึ่งเป็นของดีที่คุณสามารถหามารับประทานได้นั่นเองนะครับคุณสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรลดไขมันในเลือดได้จากคลิปวิดีโอด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ